สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้า Good morning จ้า ที่ริมทะเลคือหม่องเก่านะจ้า เมื่อคืนนี่ฝนตกฮำยายนงเนาะจ้ะเนาะ อยู่ในเต็นท์ นอนฟังเสียงฝนตลอดคืนเลยจ้า จ้า ตื่นเช้ามากะมีแดดออกแล้วจ้า ลมก็บ่แฮงปานใดแล้วจ้าพี่น้อง คลื่นก็บ่อันแฮงแล้วจ้า ปกติแล้ว เมื่อคืนนี่ โอ้ย ข้อยว่าแม่นเต็นท์สิหามข้อยไปเนาะจ้ะ <laughs> นี่ก็เก็บเต็นท์แล้วค่ะพี่น้องนี่ เริ่มเก็บเต็นท์สิกลับแล้วค่ะ พี่น้อง มื้อสุดท้ายเนาะจ้ะ มื้อสุดท้าย นึกว่าสิอันหวิดฝน ฝนมาก่อน อุตส่าห์บุ๊กว่าอันฝน อันบุ๊กนี่ว่าฝน บ่ให้ฝนมาฮำเนาะจ้ะเนาะ ฝนมันมาก่อนเนาะจ้ะ <laughs> ก็เลยโดนฝนฮำมื้อคืนนี่ จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศตื่นเช้ามาเป็นแบบนี้จ้ะ เต็นท์นอนบ่ได้เลยจ้ะ <laughs> นอนฟังเสียงฝนตลอดคืน <laughs> เต็นท์สีแดงที่อยู่มุมนั่นกะเก็บคือกันจ้ะพี่น้อง <laughs> โดนฝนคือกันกับข่อย <laughs> จ้ะ หมู่รถบ้านเพิ่นกะสะดวกสบายเนาะ รถบ้าน ส่วนหมู่ที่นอนเต็นท์ก็ได้เก็บเต็นท์กลางคืนนั่นแหล้วจ้ะ <laughs> ฝนตกฮำ ฝนตกฮำ พายุเข้าเนาะจ้ะพี่น้อง มันเข้าก่อนเวลาเนาะจ้ะเนาะ นึกว่ามันไปสิเมือหวิดแล้วมันจั่งมาเนาะ จริงๆ อุตุบอกว่าจั่งซั้นล่ะ แต่ที่นี่พายุมันมาก่อนเนาะ <laughs> ก็เลยบ่หวิดฝนซ้ำ เลยโดนฝนซะก่อนคืนนั้น โอ้ย แต่ว่าก็เป็นมืดๆ ครึ้มๆ อยู่ดอกจ้า มีแดดก็ได้นั่น ฝั่งทางนั้นก็มืดๆ อยู่จ้าพี่น้อง แต่ว่าอันตะเว็นขึ้นแล้วจ้า ตะเว็นเต็มดวงแล้ว แดดออกแล้วจ้าพี่น้อง จ้า ข้อยก็สิเริ่มเก็บของกลับแล้วเนาะจ้าเนาะ จ้า เพิ่นก็กาง เอ้ย เพิ่นก็เก็บเต็นท์แล้วนี่จ้า เหลืออยู่ผ้าอันเต็นท์อันปูนี่ล่ะจ้านี่ ทันได้เก็บ เอาบรรยากาศฝนตกฮำมื้อคืนมาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> นึกว่าทอร์นาโดสิมาเนาะ <laughs> มื้อคืนนี้ แต่อยากหัว บ่ได้นอนซ้ำ ไปนอนในรถเอาเนาะจ้ะเนาะ นึกว่าลมสิหามเต็นท์ข้อยไป จ้าพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะค่ะ พุ้นตะเว็น สวัสดียามมื้อเช้าเด้อจ้า โชคดีทุกผู้ทุกคน บ๊ายบาย ยายนงก็กลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง โชคดีจ้า บ๊ายบายจ้า